อ่า ออกัส ออกัสกินองุ่นเหรอ กินยัง ฮะ <laughs> กินยัง กินองุ่นหรือยัง หืม หืม กินยังลูก อืม โกโก้ กัดม่านทำไม หืม <laughs> อ้าวพี่โชคอยู่นี่ พี่โชคดูน้องเหรอ อืม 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 สงสัยอะไรโกโก้ อะขี้อีกแล้ว ออกัส ออกัส กินองุ่นยังลูกกินแล้วกินไปลูกหนึ่งแล้วใช่ไหม อืม ไหนพยักหน้าหน่อย เอาเร็วกัดเร็ว อ่า <laughs>